Captain on bridge.
เมื่อสักครู่ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ไม่งั้นพอดีกะว่าจะทำแบบไม่ไม่มีเสียงนั่นแหละ แต่ว่า เขาจะมีสวดมนต์ข้ามปีอะไรสักอย่างมันเลยทำไม่ได้นะครับ ขออภัย แล้วเราก็มาทำตรงนี้นะครับ ตัวใหม่ ผมบอกเลยว่าลิต้าร่างนี้นั้น เร้าใจแล้วอารมณ์แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง <coughs> ถามว่าผมเปิดไหมผมคงไม่ได้เปิดนะขออภัย ทำไมถึงไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าเพจเพจเพจน้อยมากนะครับ รู้ว่าแพทต่อไปมันจะมีไลเนนเมไหมเมแหละ น่าเป็นตัวเมครับเห็นเขาแชร์ในเฟซกันไม่รู้มาแพทหน้าหรือเปล่า
リタロス・バイセでございます。
นะครับ แต่เพชรจะพอหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ เดี๋ยวก็ให้มาให้สุ่มอีกนะครับพี่ต้าไม่ต้องห่วงหรอก ก็รอเวลาก่อน ตอนนี้เราก็เล่นทดลองไปก่อน
わかりました。
เปิดไม่ได้
追跡を始めます。
ของมีจำกัด ผมบอกว่ามันตั้งแต่มันอัปเดตแพทใหม่เนี่ยผมแหลกมาก เครื่องยังแหลกเลยอะเหี้ย
見つけましたよ。お覚悟。油断禁物です。
มีหลายท่วงท่า อ๋อต้องกดโจมตีโอเค เอาใหม่เอาใหม่ เอากูยังไม่ได้กดเลยมึงเป็นที่อะไร เอา
エージェントリタ、いつでも行動できます。
ไม่ไม่กูกูกูยังไม่ได้กดนะ แล้วมันเด้งอะไรไม่รู้ เอาไปอีเนี่ยมึงบั๊กหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยมันยังรั่วเลย ยังไม่ได้กดแล้วมันตื้อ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 เลย
使命のステッ
ยังรั่ว
プ、こういうの。
เคียวใช้เป็นท่าไม่ตายนะครับ แต่ว่าการโจมตีของนางกลายเป็นแบบว่า
ターゲット確認、
ใช้ส้นตีนแทนนะครับ
作戦を開始します。
โคตรสุดยอดเลย
任務完了。また共に戦えたらいいのですが。
มีการแต่งหน้าเล็กน้อยครับ เอาตรงๆนะกูน่าจะใช้เคียวเนาะ เพราะว่าแล้วละแล้วเท้าอันบอบบางของ ไม่ไม่ไม่บอบบางหรอกแต่เท้าไม่สวยเอา เดี๋ยวมีรอยอะไรเอานะครับนะ ใช้เคียวก็ยังดี แต่ว่ามันคงเยอะไปนะครับ ใช้เคียวเยอะแหละ มันจะเปลี่ยนแนวอะไรอย่างงี้ เพราะว่าแต่ละตัวใช้เคียวเยอะมาก หมายถึงให้ใช้เคียวฟาดฟัน แต่นี่ก็ใช้เหมือนกัน ใช้ท่าไม่ตายแทน
リタ、リタロス・バイセでございます。やっぱり僕が必要なんだね。
อ๋อ อาทิตย์เหรอ
はい。できますね。
เอาอย่างเรื่อง อีกมันจะใช้ส้นตีน
怖くなりました。おやすみください。
อุ้ย ศัตรูใหม่ใช้ส้นส้นตีนว่ะ โคตรตึง เราก็ใช้ส้นตีนเหมือนกัน เฮ้ย
無駄ですね。
โอ้โห แม่ง
闇を恐れず一緒に戦おう。使命のステップはこういうの。言い残すことはありません。これ最後のチャンスです。
ターゲット確認。作戦を開始します。
ขออภัยนะคุณผู้ชมมันว่าเครื่องผมมันเริ่มรับไม่ไหวว่ะ
任務完了。また共に戦えたら。
ผมปรับภาพต่ำสุดแล้วเนี่ย ตายแล้ว มันใช้โปรแกรมอัดคลิปด้วยนะครับมันก็เลย อันนั้นหน่อยโหดหน่อย <coughs> ลำบากหน่อย น่าเบื่อ พอดีเป็นน้ำมูกครับ น่าจะเป็นภูมิแพ้
リタロス・バイセでございます。
สั่งน้ำมูกเยอะมากวันนี้ ไอด้วยแม่งเป็นเหียเลยไม่รู้เต็มไปหมดหาวันนี้ มีแต่แนว
使命のステップは止まやっぱり僕がスタージャンパー。僕と共に制限解除。切り札の
ไอจังมันสาธิต
星を安らかに。
ช่วงพักผ่อน
すべては
ไอจังมันสาธิตด้วยนะกู
僕の手の中。
จังรั่ว
全地の羽は空を引き裂く。ぼーっとしちゃダメ。舞う。花びらは好き。フィナーレです。はあ。お待ちください。ご覧ください。はっ。こういう。使命のステップとわかりました。追跡を始めます。
อีไตนะอีอีไตหนอ
お別れですね。でも、またお会いできそうです。
ช่วงนี้ก็จะมีเพลงนะครับมีสวดมนต์ข้ามปี อะไรอย่างนี้ครับก็จะ อาจจะเสียงดังหน่อยช่วงนี้ <coughs> ขอไปนะคุณผู้ชมเพราะว่าคอผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดี ไปมันคงจะสาธิต สาธิตเหมือนเดิมครับ ก็ดีนะผมเกลียดเล่นเหมือนกัน ขณะที่สกิน นั่งคูดาว
リ
ลองสลับไปใช้
リタロス・バイセでございます。
หมายถึงใช้ตัวอื่นเนาะใช่ไหม อาจารย์กำลังสาธิตให้ดู โอเค
使命のステップは止まりません。闇を恐れ一緒に戦おう。フィナーレです。そういう時間、お掃除の時間がお手をお待ちください。驚きました。どうも、おやすみ、無駄ですよ。お覚悟。痛みはいい。私の正体が気になりますか？しかし、もう使命のステップは止まりません。
เอาจบไปนี่วะ
ターゲッ
กูหมอบแล้วเมื่อกี้นี่
ト、作戦を開始します。お見事です。それで、今夜は空いてらっしゃいますか？
เป็นหวัด เรียบร้อยดี เมื่อเธอนั้นกล้าพอ ทีมใหม่ทีมใหม่
勝つ準備はできましたか？どうしたんだ？そこにいいものでもあるのか？今こそより高みへ。私を信じてくれますか？どこへ行くんです？はっ、最後まで。せいと、うん、着地成功。お覚悟ご覧ください。全力でいきます。不朽なる栄光。はっはっ。震えろ。クールでしょう。私が仕留めます。天元の星。勝利を手に、夜を切り裂き、空を貫く。今こそより高みへ。
出発しましょう。先にご飯を食べようぜ。また共に戦えたらいいのです。
อันนี้มาอีกนาน นานแสนนานในใจเธอ เมื่อเธอรู้ว่าเหงา <coughs> ไอ้เหี้ยกระดูกลั่น กระดูกลั่น กระดูกลั่น มันยายเยอะดิเฮ้ย พี่เครื่องๆอยู่ อันนี้คืออาวุธใหม่จะไม่เลย Let's go. บอกว่ามันแนะนำการเล่นนานมากนะครับ นานมาก ผ่านไปแป๊บเดียวหลายนาทีแล้ว
リタロス・バイセでございます。やっぱり僕が必要なんだね。付き合い。驚きました。わかりました。追跡を始めます。
ก็ประมาณนี้นะครับ พอละ
お見事です。それで、今夜は空いてらっしゃいますか？
โอ้ย ท่าไหนก็ไม่ดี ท่านั้นก็ไม่ดี ท่านี้ก็ไม่ดี <coughs> มาหมดละ ไอ้นี่มันมีอะไรมาใหม่ อาริต้าจัง สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ก่อน ต้องดูทุกแพทนะครับ ประหลัด พี พี วี งานเลี้ยงลึกลับกับเงาโฉมงาม
気のせい？なんだかアンカーが前より暗くなったような。一本前の電車に乗ったのに、どうして今？
別行動するつもり？残りにじゅうににち。失敗を重ねる余裕はもうないな。
あら失礼。お邪魔でしたか。こういうのいかがです？動揺していますよ。見つけましたよ。油断禁物です。はっ。足元にお気をつけ。視覚より鋭いのはあなたの痛覚ですよ。
เรียบร้อยดี ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ。